สวัสดีค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับหน่วยงานที่พร้อมจะเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับทุกคน นั่นก็คือ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคมมีหน้าที่พัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง การศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามลำดับ ให้พี่น้องประชาชนได้มีการเรียนรู้อย่างเต็มที่ เราพร้อมจะพัฒนาคุณภาพให้เต็มประสิทธิภาพ
มีการให้บริการห้องสมุดประชาชน การจัดกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพ และการส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐาน เราพร้อมให้บริการอย่างครอบคลุม
การศึกษาจะช่วยให้ทุกคนได้พัฒนาทักษะความรู้ เพิ่มโอกาสในการทำงาน และให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
การเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุด เพราะทุกวันคือโอกาสที่เราจะเติบโตและเรียนรู้ไปด้วยกัน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของคุณเสมอ
สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามภารกิจงานนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ดังนี้ งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมวันรักการอ่าน วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากร จัดกิจกรรมโครงการปลูกการอ่าน สานปัญญา สอง เมษายน วันรักการอ่าน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน คาฮูด เรื่องสารานุกรมไทย กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ การทำขนม และพิธีลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า โดยมีนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพรรณานิคมเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุม สกรระดับอำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง กิจกรรมประชุมประจำเดือน วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วย นายปิยดาบชัย นางสาวอรพันธ์พรหมลาและนางสาว สุกัญญาปเรียน เข้าร่วมประชุมประจำเดือนผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัด สำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร ครั้งที่สาม ณ สกรระดับอำเภอกุสุมาน อำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร เพื่อรับทราบนโยบายแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงาน และสรุปผลการดำเนินงานในรอบเดือนที่ผ่านมา งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ กิจกรรมการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ จี พี เอ พี อาร์ วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เข้าร่วมกิจกรรม โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และตรวจไขว้ผลการเรียนเฉลี่ย จี พี เอ พี อาร์ หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงาน ส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดสกลนคร งานนโยบายงานอื่นๆ กิจกรรมเคารพธงชาติ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม นำโดยนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอพรรณานิคม พร้อมด้วยคณะบุคลากรครู ดำเนินการจัดกิจกรรมเคารพธงชาติหน้าเสาธงทุกวันจันทร์ของเดือนตามนโยบายข้อสั่งการของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกของบุคลากร ให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ณ สกรระดับอำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร กิจกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรรณานิคม ดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอพรรณานิคม เป็นประธานคณะกรรมการประเมิน นายปิยดาบชัย และนางสาว อรพันธ์พรหมลา เป็นคณะกรรมการ ณ ห้องประชุม สกรระดับอำเภอพรรณานิคม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร กิจกรรมการจัดทำบันทึกข้อตกลง วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายมงคลแก้วดี ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพรรณานิคม เข้าร่วมกิจกรรมประชุมการมอบนโยบายการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โดยนายชูศักดิ์รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร กล่าวเปิดประชุม และนายสมใจวิเศษทักษิณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการปฏิบัติหน้าที่ศึกษาธิการภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด บรรยายพิเศษ การติดตามขับเคลื่อนโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามบริบทพื้นที่ในภูมิภาคสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด ณ หอประชุมวิโรจน์อิ่มพิทักษ์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร